สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังรักเรื่อง บริดเจ็ท โจนส์ เบบี้ เมื่อสาวตุ้ยนุ้ยเฟอะฟะมาติดคุกที่เมืองไทย เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับ เปิดฉากมาบริดเจ็ท โจนส์นางเอกได้ไปฉลองงานวันปีใหม่ที่บ้านแม่ ตอนนี้เธอมีคู่แล้วชื่อทนายมาร์ค ดูได้ง่ายจากการใส่เสื้อลายเหมือนกัน ความรักอันแสนหวานเหมือนน้ำตาลเรียกพี่ต่อมานางเอกอยู่บนเครื่องบินเพื่อทำสกู๊ปข่าว หัวหน้าบอกให้โดด แต่เธอก็ขาสั่น กว่าจะกระโดดลงได้คนถือกล้องแทบแย่ แต่ถ้ากระโดดลงมายิ่งแย่หมุนเหมือนลูกข่าง นางกระตุกร่มแทบไม่ทัน แต่ดันซวยไปตกที่เล้าหมู หมูนึกว่าเป็นแม่เข้าไปแทะกันยกใหญ่ จะมาแทะทำไมกูเป็นคนนะโว้ย ตัดมาที่นางไปออฟฟิศ นางกังวลใจกลัวถูกด่าเพราะพลาดท่าไปตกที่เล้าหมูแต่หัวหน้าดันบอกว่าผู้บริหารดันชอบ แล้วต่อมาแดเนียลกิ๊กเก่าเขาก็มาทำงานอยู่ที่นี่ คนที่หลอกให้เธอรักเมื่อครั้งก่อน แล้วหัวหน้าก็ชวนเธอไปดินเนอร์ แต่เธอดันปฏิเสธไปเพราะนัดมาร์คแฟนใหม่เอาไว้แล้ว แต่มาร์คดันโทรมาบอกว่ายกเลิกดินเนอร์คืนนี้ เพราะพี่มีงานประชุมกับกลุ่มทนายไปไม่ได้ เธอเลยไปกับกลุ่มเพื่อนซี้แทน เพื่อนก็ดีดี เพื่อนบอกว่าให้เขาไปเถอะถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเธอ แต่เธอบอกว่าเขางานยุ่งนะตัวเอง แต่ยายแมงกะพรุนเพื่อนอีกคนมาใส่ไฟ แล้วบอกว่าเห็นมาร์คเดินเข้าไปในบ้านกับสาวขาวรุ่นลูก อายุ 22 แต่ขายาวถึงบ่า นางบอกว่าไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวกูตามไปดูเพื่อนซี้ก็รีบปั่นรีบไปรีบไปเดี๋ยวไม่ทันเหตุการณ์ พอไปถึงบ้านก็เห็นแต่เงาสาวสวย เธอจึงแหกป่าฝ่าดงขึ้นไปบนหลังคา พอมองลงมาก็เห็นมาร์คกำลังจะถอดเสื้อผ้า พอผ่านไปเรื่อยๆก็เห็นสาวนอนรอแทบทนไม่ไหว มึงตายแน่ พอเธอเปิดประตูออกมา เธอบอกว่าเธอชื่อรีเมก้า สาวสวยหุ่นดี เธอบอกว่าเธออยากเจอโจนางเอกมานานแล้ว อยากทำความรู้จักกับนางเอก แล้วก็เข้าไปวีนมาร์ค แต่พอมองไปข้างๆ ทนายก็เต็มไปหมดหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยตรู ส่วนรีเมก้าเธอเป็นแค่เลขาของมาร์คนางเอกบอกว่าอย่าโกรธฉันนะตัวเอง ผมไม่ได้โกรธ แต่ผมผิดหวังนิดหน่อย ผมผิดหวังที่ไม่ได้ไปส่งคุณในตอนนี้ พอถึงตอนเช้านางเอกคลุมผ้าคลุมตัวเพราะอายหุ่น มาร์คบอกว่าหุ่นอวบๆอย่างนี้แหละที่พี่ชอบ ถ้าชอบแบบนี้ก็เปิดหมดเลย
Yeah. Are you digging on me?
ข้าวใหม่ปลามันอะไรอะไรก็ดีหมด ขนาดห่างกันแค่5 นาทีก็ยังคิดถึงกัน ความรักมันจะดีแต่มีก้างอย่างแดเนียล หนุ่มหล่อที่เคยหักอกเธอมาแต่คราวก่อน แล้วถ่านไฟเก่ากำลังจะลุกขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้เขาได้เข้ามาทำงานกับนางเอก นางเอกถามว่ายังอึบอะไรที่ไม่มีหางอีกอยู่หรือเปล่า ผมเลิกแล้วผมกำลังบำบัดเรื่องเซ็กอยู่ ฉันไม่เชื่อคุณหรอก ผมพยายามและทำตัวให้ดีขึ้นครับ ตัดมานางเอกไปงานเลี้ยงทนายความด้วยชุดสวย ก็เห็นรีเบคก้าคอเคลียร์กับมาร์คจึงทำให้นางรู้สึกสะเทือนใจ ต่อมามีการเล่นเกมตอบคำถามคือถามมาต่อไป นางเอกบอกว่าชอบเกมแบบนี้ไม่มีปัญหาบอกว่าจิบจิบแต่พอเจอคำถามก็ล้วนแต่วิชาการ เธอแทบหลับเพราะไม่ใช่ทางของเธอ แต่พอหมวดสุดท้ายคำถามดารา เธอตอบได้หมดแต่ไม่หมดเหลือแค่ข้อสุดท้าย เธอตอบอย่างมั่นใจแต่สุดท้ายมันก็ผิด แต่คนที่ตอบได้ก็คือรีเมก้าคู่แข่งนั่นเอง ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งหุ่นดีคนนี้แหละคือคู่แข่งคนสำคัญ พอจะกลับรีเมก้าก็มาจูบลากับมาร์คงานนี้ฉันเป็นส่วนเกินไปเลยใช่ไหม กลายเป็นคนโง่ในสายตาของมาร์คนางก็บอกว่าคุณนั่นก็จองหองพอกัน นางเลยเดินหนีเพื่อให้มาร์คมาง้อ แต่ไม่พอนาทีมาร์คก็มาง้อนาง นางแกล้งบอกให้มาร์คตะโกนบอกให้รัก มาร์คตะโกนออกไปวัยรุ่นเฮทั้งตลาดโคตรอายเลยกู นางบอกว่าใจเย็นๆหน่อยได้ไหมไม่เห็นต้องตะโกนเลย ในที่สุดก็ดีกันแล้วก็ชวนกันไปเล่นสกี ตัดภาพมาที่ลานสกี เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่น แต่ด้วยการถือไม้มันยังไงยังไงอยู่นะ แล้วเธอก็โดดลงจากกระเช้าแทบไม่ทัน แฮ่ๆมันเล่นยากเหมือนกันเว้ย แต่ที่น่าเจ็บใจกว่าคือเจอรีเมก้ากับพวกทนายไหนบอกว่าเรามากันแค่2คน มาร์คบอกว่าก็เพื่อนอยากมาด้วย คุณก็รู้ผมปฏิเสธใครไม่เป็น ไม่เอานะทั้งคู่ขึ้นไปดูกันได้แล้ว แล้วทุกคนก็ชวนกันไปเล่นสกีที่ยอดเขา แต่เธอไม่ไปเพราะเธอเล่นไม่เป็น คิดไปคิดมาเธอคิดว่าเธอท้อง ต้องหาซื้อเครื่องมาตรวจครรภ์ให้ได้ เก้ๆกังๆเล่นไปบ่นไป แล้วก็ไหลเข้าไปในสนามแข่งจริง เจ๊บังคับไม่ทันเร็วอย่างกับฟาสต์8แล้วก็เข้าที่1แบบงงๆ แต่เดี๋ยวนะมันเบรกยังไง จนสกีเหินไปแตะขอบฟ้าใครเห็นก็บอกว่าไม่รอด แล้วเลี้ยวไปจอดที่ร้านขายยาพอดี นี่หนังอะไรกันนี่ <laughs> แล้วไปแซงคิวเขาซะงั้น แต่พูดกันคนละภาษาจึงต้องหาคนช่วยแปล แปลยังไงไปยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ได้ที่ตรวจครรภ์มา มาร์คบอกว่าตามหาไปทั่วกลัวแขนหักขาหัก แล้วพากันนั่งลุ้นพร้อมวางอนาคตของลูก ความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็ทะเลาะกันทั้งๆที่ผลตรวจว่าไม่ท้อง ต้องมานอนหันหลังให้แก่กัน แล้วเธอก็ถามว่าจะแต่งงานกับฉันไหม มาร์คบอกว่ายังไม่ได้คิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำไป ซึ่งซ้ำร้ายกว่านั้นรีเบคก้าส่งข้อความมาหามาร์คและบอกว่าอยากเจอเขา ยิ่งไปกันใหญ่เมื่อมาร์คมาเจอว่าเธอแอบอ่านข้อความ ช่างไม่มีมารยาทจะตัดขาดกันเลยดีไหม นางรีบใส่เสื้อคลุมแล้วจะรีบกลับบ้าน มาร์คขึ้นเสียงทันทีว่ายังไปไม่ได้ ที่เสื้อมึงใส่นั้นมันเสื้อกู นางเลยรีบไปเปลี่ยนเสื้อ และถามว่ายังอยากจะแต่งงานอีกไหม มาร์คอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเห็นไหมล่ะ แค่นี้ก็ตอบไม่ได้ เมื่อตอบไม่ได้ในที่สุดก็ต้องแยกทางกัน หลังจากนั้นเธอก็กลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้ง หลายวันต่อมาพ่อกับแม่ก็บอกว่าจะแต่งงานกันอีกครั้ง เพื่อยืนยันคำสาบานกันใหม่ จึงทำให้นางเอกคิดมาก ฉันคงไม่มีวันแต่งงาน แต่พ่อแม่กลับมั่นกันสองหน ชีวิตมันห่วยจริงๆ แล้ววันต่อมานางเอกก็จะได้ไปทำรายการกับแดเนียล หัวหน้าบอกว่าจะได้ไปถ่ายทำที่ไทย แต่เธอไม่อยากไปกับแดเนียลเพราะจอมกะล่อน แต่เธอจะต้องไปจึงชวนเพื่อนสาวไปด้วยเป็นไม้กันหมา แต่ว่าอีกไม่นานเซซ่าก็เจอคนคุยใหม่ชื่อเจส แล้วนางเอกก็ต้องไปนั่งกับลุงหื่นสองคน เธออึดอัดใจจึงต้องย้ายไปนั่งกับแดเนียล แดเนียลพยายามก่อกองไฟให้มันลุก แล้วก็มาถึงกรุงเทพเมืองฟ้าอมร นางเอกก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นวัดไทย อาหารไทยแซ่บๆ ระหว่างทำงานแดเนียลก็เริ่มหยอด เมืองไทยมีเอกลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว ต่อมากองถ่ายก็ย้ายไปที่เกาะบัลหลี เป็นที่อยู่ของกวีเอกของไทย โอ้สุวรรณาลี ยายไม่เห็นใจพี่ ยายจึงหลีกหนีหนีไปไม่ใยดี หากเจ้าปราณีชีวิตพี่นี้ไม่ต้องตรอมตรม แล้วนางเอกก็ไปทานข้าวกับแดเนียล อีกไม่นานถ่านไฟเขาก็ต้องปะทุขึ้นมาอีก ทั้งหล่อทั้งเก่งและนางเพิ่งอกหักมาใหม่ๆ เข้าทางแดเนียลเขาละ แต่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มนางเอกก็ตั้งสติ ขอตัวเข้าห้องน้ำ ฉันยังไม่เมาและฉันก็ยังไม่ลืมมาร์ค หลังจากนั้นก็มีสาวขายาวเข้ามาในห้อง นี่มันอะไรกัน นิสัยบ้ากามไม่เปลี่ยนเลย ในที่สุดนางเอกก็ได้บทเรียน การไว้ใจคนกับคนที่ไม่น่าไว้ใจ จะอยู่ทำไมก็เก็บของกลับบ้านสิครับ เนื่องจากกระเป๋าของซีซ่าเต็มจึงเอาของฝากจากเจสไปฝากไว้กับนางเอก พอถึงสนามบินตำรวจก็เข้ามาจับนางเอกทำอย่างกะนางเอกเป็นนางโจร นางเลยไล่เพื่อนให้ขึ้นเครื่องบินไปก่อน แดเนียลมาเจอทำเป็นไม่สนใจ แล้วก็เดินจากไปอย่างหน้าตาเฉย พอทุบของขวัญที่เจสฝากให้พอดูข้างในก็เป็นโคเคน เข้าคุกไปแล้วกัน พอข้ามวันผู้ช่วยสถานกงสุลก็มาเยี่ยม นางเอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังและบอกว่าโคเคนนั้นเป็นของเจส เจ้าหน้าที่บอกว่าที่เรามามันไม่ชัดเจน ให้จับเจสได้ก่อนให้เขามาสารภาพว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับของนั้น ถ้าจับเจสไม่ได้ก็ต้องเข้าคุกไปอีก10 ปี นางเอกสิ้นหวังหลังจากนั้นก็เจอเพื่อนใหม่ชื่อพราวเจอกันใหม่จะมาไม้ไหนจ้องมองหน้าอกนางเอกเธอตกใจฉันไม่ชอบแบบนี้แต่ที่ไหนได้พราวอยากได้เสื้อในจึงเอาบุหรี่มาแลกแล้วเธอก็มีเพื่อนมากมายที่อยู่ในคุกแล้วอีกไม่นานมาร์คก็มาหามาร์คบอกว่าจะมาเดินเรื่องให้ไหนบอกว่าเราเลิกกันแล้วไงนางสับสนจึงทำตัวไม่ถูกมาร์คบอกว่าบังเอิญมาทำธุระไม่ได้ตั้งใจจะมาช่วยแค่สงสารเลยทำเรื่องถอนฟ้องเรื่องข้อหาแล้วบอกว่าอาทิตย์หน้าคงกลับบ้านได้มาร์คยังรู้อีกว่าเธอมากับแดเนียลมาเที่ยวที่ไทยนางเอกพยายามจะอธิบายเธอดราม่าว่าจะจับมือมาร์คแต่มาร์คไม่เล่นด้วยแล้วก็เดินจากไปจึงทำให้นางเอกเสียใจมาระบายให้เพื่อนฟังเธอบอกว่ามาร์คเดซี่ไม่ได้รักเธอแล้วเขาทำเป็นด้านชาไม่มองมาหาฉันเพื่อนปลอบใจเล่าแต่ด้านร้ายๆของผัวแต่ละคนเพื่อนคนแรกเล่าว่าข้าวใหม่ปลามันมันก็ทำดีพอไม่ถึงปีมันก็ซ้อมฉันแล้วก็บังคับให้ฉันไปขายตัวเพื่อนฉันเหมือนกันมันบอกว่ามันรักฉันมากแต่มันก็ปล่อยให้ฉันทำงานตลอด24ชั่วโมงทำงานถูบ้านซักผ้าล้างรถทำกับข้าวอิปาถะแล้วเพื่อนอีกคนจึงถามนางเอกว่าทำไมล่ะเธอถึงเลิกกับผัวเธออ้ำอึ้งตอบไม่ได้เพราะเรื่องที่ทะเลาะกับมาร์คมันเรื่องจิบจิบเธอบอกว่าฉันมันโง่ที่ทะเลาะกับเขาแล้วก็ทิ้งเขามาแล้ว7วันผ่านไปไวเหมือนโกหกเธอได้รับอิสรภาพแล้วก็เลยกลับบ้านตัดภาพมาที่มาร์คไปเคลียร์กับแดเนียลไม่พูดพร่ำทำเพลงทั้งสองก็ต่อยกันมาร์คกดหัวแดเนียลให้จมกับน้ำแดเนียลจึงยอมพูดความจริงเขาขอโทษที่ไม่ได้ช่วยเธอตอนที่เจอในสนามบินในคืนนั้นฉันก็ไม่ได้แอมเธอมีบางอย่างแปลกไปใจเธอจึงแข็งขึ้นในคืนนั้นฉันมีอะไรกับสาวสวยแต่พอตอนเช้ากลับกลายเป็นผู้ชายมาร์คยิ้มออกมาได้ขอบใจนะเพื่อนตัดมาที่อังกฤษพ่อแม่มารับเธอแต่เธอเจอซีซ่าอยู่ที่บ้านแต่ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาได้ยังไงนะเซซ่าบอกว่าโทรหามาร์คทันทีที่มาถึงแล้วมาร์คก็ไปคุยกับท่านรัฐมนตรีและก็ตำรวจสากลเล่าไปมากมายสุดท้ายมาร์คก็ไปช่วยเธอที่เมืองไทยพอนางรู้ความจริงทุกอย่างน้ำตาก็เริ่มไหลเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเขาคงรักฉันอยู่แน่ๆเพื่อนๆก็ขานรับให้นางเอกรีบกลับไปนางเอกรีบไปด้วยความมั่นใจแต่ก็ไม่เจอมาร์คเจอรีเมก้าเปิดประตูออกมาเธอจึงดึงดราม่าโอ้ฉันลืมไปว่ามาร์คยังมีคุณแล้วบอกว่าให้เธอได้กับเขาและจงโชคดีไม่มีอะไรต้องเสียใจรีเมก้าบอกว่าพอพอเถอะคนไม่ใช่แฟนทำแทนกันไม่ได้เธอเข้าใจผิดคิดไปเองทั้งนั้นฉันไม่ได้หลงรักเขาอย่าเดาเอาเองในเมื่อฉันหลงรักมาปักมาปั๊มกับคนอื่นก็ฉันหลงรักคุณไงบินเจสหลงรักตั้งแต่เริ่มแรกที่พบเห็นฉันพยายามจะเจอคุณเสมอไม่ว่าคุณจะไปทางไหนเช่นงานเลี้ยงหรือเล่นสกี แล้วรีเมก้าก็เข้ามาจูบนางเอก อุ๊ย ตายแล้ว นางเอกบอกว่าขอรักผู้ชายดีกว่า แล้วเธอก็รีบกลับบ้านไปเพื่อจะมาหามาร์คใหม่ นางเอกบอกแท็กซี่ว่าให้รอแป๊บไม่เกิน2 วิ แต่แท็กซี่รอนานจนหลายหาว เธอบอกว่าชุดนี้เป็นยังไง ไปเปลี่ยนใหม่จะดีกว่า โอ้ ไม่ไหว แล้วชุดนี้ล่ะ โอ้ my god มันยอดมาก เธอพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋า ตอนนี้เป็นเวลาสำคัญแต่โดนรถเหยียบน้ำใส่ รถคันแรกผ่านไปแต่รถใหญ่เหยียบน้ำเข้ามา สวยซ้ำสวยซ้อนแต่เธอก็ไม่หวั่น หลังจากนั้นเธอก็ตามหาผัวทั่วออฟฟิศเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ตะโกนบอกว่า ฉันรักคุณ ฉันรักตลอดมาและก็จะรักตลอดไป แต่ที่ไหนได้เปิดมาเจอลุง <laughs> ไปห้องใหม่ดีกว่า แล้วเธอก็ไปเคาะห้องและก็เจอกับมาร์ค แต่นางก็ต้องเหวอเพราะเจอมาร์คประชุมกับท่านทูต ท่านทูตบอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้พูดกันไวๆกูจะได้ประชุม นางเอกบอกว่าตอนนี้รู้เรื่องทุกอย่างดีหมดแล้ว ทั้งที่เรื่องยอมยากลำบากไปช่วยเธอ ทั้งที่เรื่องได้คุยกับรีเมก้า เธอบอกฉันว่าเธอไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ฉันก็เลยดีใจจึงรีบมาหาคุณ แล้วมาร์คก็บอกว่าวิสิตโจนคุณจะแต่งงานกับผมไหม แล้วฉากก็ตัดไปที่งานแต่ง ใส่ชุดสวยหล่อกันทั้งคู่ แต่เดี๋ยวนะ มันเป็นงานแต่งของพ่อแม่ของนางเอกนะ งานแต่งของเธอไม่รู้จะมีไหม ไม่รู้จะมีเมื่อไหร่ และหนังก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ